จินเอาไหม เอาไหมคะ มาเร็ว <laughs> ทำไมทำหน้างั้นน่ะ เอาเปล่าเนี่ยเอาเปล่า นี่เร็วมานี่เร็วอันนี้อันนี้มานี่มานี่มานี่ นี่ ตุ๊ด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 
นี่เหม็นกลิ่นแก๊สจังหรอ
อ๋อปิดแก๊สแล้ว เมื่อกี้ต้มข้าวยี่หว่า ยี่หว่า โอ้ โอ้กินข้าว